สวัสดีค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ฟ้าก็ใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงนะคะ การงานการเงินแล้วก็เลขนำโชคของคุณนะคะเอ่อตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าตรงกับท่านใดท่านลองเอ่อปรับสมดุลกับพลังงานชีวิตของคุณดูนะคะ ทุกครั้งเนี่ยนะคะ ฟ้าก็จะนึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะ ขอบารมีท่านให้ผลการทำนายเนี่ยได้ออกมาตรงและใกล้เคียงกับชาววันเสาร์มากที่สุดนะคะ ก็มารับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานดวงการงานผู้ที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลังงานดวงนะคะ พลังงานนะคะ คุณวันเสาร์นะคะ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลังงานคุณได้ The Tower นะคะ คุณได้พลังงาน Temperance นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าบางท่านบางเกณฑ์สตาร์บางพลังงานเนอะผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีบางท่านบางเกณฑ์พลังงานเหมือนกับว่า เอ่อมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงในสายการงานอาชีพกิจการของท่านนะ บางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานเนี่ยก็เหมือนกับว่า จบจากยกเลิกออกนู่นนี่นั่นน่ะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่บอกเลยว่า ท่านที่มีพลังงานในรูปแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ คนวันเสาร์เนี่ยฟ้าเชื่ออยู่แล้วว่าใจคุณแข็งแรงมาก แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ ก็สู้ไม่ถอยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นพลังงานในรูปแบบนี้ก็ตามแต่นะ คุณเนี่ยนะคะ ขอให้คุณไฟนะคะ หางานให้เต็มที่นะคะ บอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ในเป็นงานที่ถูกจริตถูกใจกับคุณเลยทีเดียวนะ ท่านใดที่เป็นพลังงานในรูปแบบนี้นะ จบจากยกเลิกนู่นนี่นั่นไม่ทำแล้วมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่เป็นไปในทางที่ดีค่ะบอกเลยนะคะ ชาววันเสาร์นะ ช่วงที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ คุณนะคะจะได้งานนะ ถูกจริตถูกใจกับคุณหรือกิจการสายอาชีพใหม่ๆโอกาสใหม่ๆกับคุณนั่นเอง เป็นกิจการงานสายอาชีพใหม่ที่ทำให้คุณเนี่ยชอบเป็นงานที่คุณชอบคุณรักนะ แล้วคุณก็ก็คืองานที่ถูกจริตถูกใจกับคุณเลย ฟ้าบอกเลยถ้าคุณไฟนะให้หาโอกาสนะ ไฟหางานให้เต็มที่หาโอกาสเรื่องการงานกิจการอะไรเงี้ยบอกเลยว่าคุณจะได้ข่าวดีนะคะ แล้วบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานเนี่ยนะ ก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องให้ระวังนะคะ ลูกน้องบริวาร คู่ค้าหุ้นส่วน หรือเพื่อนร่วมงานสิ่งใดก็ตามแต่ที่อายุน้อยกว่าคุณนะ อาจจะนำปัญหามาให้คุณเพียงเล็กน้อยในช่วงรายปักษ์นี้นะคะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยนะคะนะ ท่านที่ทำงานอยู่ไม่ได้จบจากยกเลิกออกกิจการเนี้ยนะ คุณก็จะมีปัญหาแค่ อายุน้อยกว่าเท่านั้นเองที่นำปัญหาเรื่องงานมาให้ถึงกระนั้นเนี่ยนะท่านที่ทำงานหนักเหนื่อยมาทั้งปีนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะคุณจะมีประสบความสำเร็จนะคะมากๆเลยทีเดียวในช่วงรายปักนี้กิจการงานคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำสายอาชีพใดก็ตามแต่นะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะก็ สู้ไม่ถอยเหนื่อยอดทนและประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในสายการงานอาชีพที่คุณทำด้วยนะคะคุณสาวนะท่านที่ทำงานเหนื่อยหนักมาทั้งปีเนาะ อ่าและท่านนะคะที่ทำธุรกิจการค้ากิจการการค้าของคุณถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างบางประการอาจจะเป็นลูกน้องบริวารคู่ค้าหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยหรือท่านที่เป็น leader อาจจะมีลูกน้องนำปัญหาให้ถึงกระนั้นนะทุกอย่างโปรเจกต์เก่าใหม่ทุกอย่างก็จะสำเร็จและคลี่คลายไปในที่สุดนะคะนะเนี่ยดีมากๆเลยนะคะลายปากนี้นะก็อาจจะมีอุปสรรคเพียงเล็กน้อยนะคะอ่าแล้วท่านเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดนะคะเนี่ยคุณได้พลังงาน Three of Cups นะคะคุณก็จะได้รับความร่วมมือนะคะจากลูกน้องคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะท่านที่เป็น leader ก็ลูกน้องบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะให้ความช่วยเหลือร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดีเลยนะคะก็ไม่มีอะไรค่ะลายปากนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะก็แค่ติดอุปสรรคเรื่องเอ่อลูกน้องบริวารเพียงเล็กน้อยอาจจะนำปัญหามาให้คุณนิดเดียวเองนะคะก็ถึงกระนั้นเนี่ยถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากก็อยากให้ปรับสมดุลพลังงานอารมณ์นะคะก็ถ้ามีพลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้เนาะก็อยากให้ไพ่ดูเราก็เออถ้ามีลูกน้องบริวารนู่นนี่นั่นอายุน้อยกว่าเพื่อนร่วมงานอายุน้อยกว่าทำให้จุกจิกหัวใจคุณก็ปรับสมดุลตัวคุณเองนะคะเพื่อให้ที่ทาง ปัญหาในด้านการงานนั้นๆที่คุณทำอยู่อะนะคลี่คลายไปในทางที่ดีเหมือนพลังงานไพ่ใบนี้เลยนะคะก็ฟ้าก็สรุปให้อีกครั้งว่าท่านที่นะคะมองหางานคุณจะได้งานที่คุณรักคุณชอบกิจการงานใหม่สายโอกาสงานใหม่ที่ดีนะคะแล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะผ่านคลี่คลายทุกปัญหาไปได้และกิจการงานที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานสายชีพอะไรก็ตามแต่มีความประสบความสำเร็จที่ดีมากๆในรายปักนี้เลยก็ขอให้การงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะเฮงปังๆตามพลังงานที่ฟ้าเปิดมาให้เลยนะคะ ขอพลังงานดวงการเงินนะคะ พลังงานดวงการเงินผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พลังงานด้านการเงินท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะก็เหมือนเดิมทุกคลิปนะคะด้านการเงินท่านใดดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแต่พลังงานท่านใดที่เป็นในรูปแบบนี้เนาะ Nine of Swords เครียดเรื่องการเงินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนะแบบว่ามีความวิตกกังวลกับเครื่องคืนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานเนาะก็เหมือนกับว่าเนาะมีความกังวลนะเนี่ยคุณได้พลังงาน The Devil อาจจะเป็นความกังวลที่เหมือนกับว่าให้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนนะต้องบอกก่อนบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานก็เหมือนกับว่าโดนตุกติกเรื่องเงินไปด้วยนะก็อาจจะแบบโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นพลังงานในรูปแบบนี้นะคะท่านใดนะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วเป็นพลังงานแบบนี้ก็ขอเอ่อให้คุณนะคะถือ เป็นประสบการณ์นะคะ เพราะว่าถ้าเราเครียดนะ เดี๋ยวเราจะหาหนทางไม่ออกฟ้ารู้ว่าทำยากแต่ก็ขอให้ล้มและให้ลุกให้ไวนะคะ เพราะพลังงานของคุณนะเนี่ยนะคุณได้พลังงาน King of Swords คุณวันเสาร์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ที่เข้ารับชมรับฟังเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดถึงคุณจะมีปัญหาภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายหรือประสบการณ์แย่ๆเรื่องการเงินนู่นนี่นั่นอะไรก็สิ่งใดก็ตามแต่สุดท้ายท้ายสุดคุณจะเอาอยู่นะคะ คุณจะคลี่คลายสถานการณ์การเงินฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปในรายปักษ์ครึ่งนี้อีกแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะนะเนี่ยคุณได้พลังงาน Knight of Wands นะคุณก็จะไฟหาเงินมุ่งมั่นนะ หาการเงินเนี่ยมาให้หมุนตัวให้คล่องขึ้นก็บอกเลยว่าถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะนะว่ารายปักษ์เนี้ยจะเป็นยังไงบอกเลย คุณจะฝ่าวิกฤตการเงินได้ไปแบบที่คุณไม่คาดคิดกันเลยทีเดียว ก็ผ่านไปได้อีกแล้วบางท่านบางเกณฑ์ตามพลังงานก็ถ้าเอ่ยนะคะ คุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ขอให้ความช่วยเหลือกับคุณด้านการเงินนะคะ คุณวันเสาร์นะ และท่านใดเนี่ยคุณได้พลังงาน Six of Cups นะคะ คุณก็ลองเอ่อคุณจะได้โอกาส เงินตกเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะได้คือได้เงินก้อนนานอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะนำเงินก้อนนี้มาหมุนตัวให้คล่องขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ ท่านใดนะพลังงานท่านใดก็ตามแต่ที่มีลูกหนี้เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ลองทวงถามดูมีโอกาสที่จะได้คืนนะคะ ก็ได้คืนมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคุณที่ไปตกลงกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเนี่ยท่านใดที่เป็นพลังงานในรูปแบบนี้ก็ถือว่า ปล่อยให้เป็นเอ่อนะเป็นประสบการณ์ด้านนี้ไปนะคะ ฟ้าขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คนวันเสาร์นะ ก็พลังงานด้านโชคลาภก็ยังไม่ได้เปิดมากนะ แต่ถ้าท่านอยากเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะ นะก็ นะ ขอให้ สู้อีกนิดนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์สถานะการเงินก็จะฝ่าวิกฤตไปได้อีกเช่นเคยนะคะนะ ค่ะก็มาถึงเลขนำโชคผู้ที่เกิดวันเสาร์กันแล้วนะคะ ก็เรื่องตัวเลขนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขนะคะ ฟ้าก็ดึงจากไพ่ทอเรียสนะคะค่ะคุณได้เลขสามนะคะ เลขสี่ค่ะ เลขหกนะคะ ค่ะคุณวันเสาร์ค่ะทุกพลังงานเลยนะคะ ก็ทั้งด้านการงานการเงินนะคะ ฟ้าก็ขอให้นะคะ นะไงคุณก็สู้ไม่ถอยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ฟ้าขออวยพรให้โชคดีทั้งเรื่องการงานและการเงินนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ